สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาเจอกับผมอีกหนึ่งครั้งนะครับเช่นเคยครับวันนี้ครับผมอยู่ที่วชิระยนต์ ยิ่งใหญ่แบบนี้เลยนะครับกับโชว์รูมของเราครับกับการให้บริการตลอด 20 ปีครับแล้วก็รถกว่า 200 คัน ที่รวบรวมเอาไว้ที่นี่ครับบนเส้นของแจ้งวัฒนะหลักสี่ใครที่สนใจหรือว่าอยากจะมาสัมผัสความยิ่งใหญ่แบบนี้ก็แวะมาได้เลยครับเช่นเคยครับวันนี้ครับผมอยู่กับอีกหนึ่งคันที่หลายคนเนี่ยชื่นชอบตามหาแล้วก็เรียกร้องกันมาเยอะมากๆเลยทีเดียวครับนี่เลยครับด้านหลังของผมนั่นเองกับ Mitsubishi Triton 2.4 Mega Cab ครับ GLS Plus Pickup ปี 2019 คันนี้แหละที่หลายคนตามหานะฮะที่บอกว่าเหมาะมากๆเลยไม่ว่าใครที่จะเป็นสายเดินทาง สายลุย พ่อค้าแม่ค้าขนของต่างๆครับทั้งหมดนี้เลยรับรองว่าถ้าเกิดว่าคุณชมคลิปนี้อยู่นะรีบจับจองเป็นเจ้าของรีบแคปหน้าจอเอาไว้แล้วก็รีบส่งมาให้เราได้เลยนะครับเพราะว่าดีไซน์ต่างๆเนี่ยความสวยงามแล้วความยิ่งใหญ่ของเขาจัดเต็มจริงๆเริ่มต้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าครับที่คุณจะได้เห็นกับโลโก้เท่ๆของ Mitsubishi แบบนี้แล้วก็กระจังหน้าใหญ่ๆครับเป็นกระจังหน้าโครเมียมถัดมานะครับในเรื่องของไฟครับไฟเป็นการรวบรวมเอาในเรื่องของไฟหน้าไฟตัดหมอกนะครับรวมไว้ในโคมเดียวกันล้อใหญ่ๆเท่ๆแบบนี้สีสันสวยงามแบบนี้นะครับทั้งหมดนี้มาในราคา 479,000 บาทเท่านั้นเองวันนี้นะครับคุณสามารถที่จะผ่อนได้แบบสบายๆเดือนละ 9,000 บาทครับแล้วก็ฐานเงินเดือนตั้งแต่ 18,000 บาทขึ้นไปก็สามารถจับจองเป็นเจ้าของได้แล้วใครที่สนใจหรือว่าอยากจะสอบถามในเรื่องของเอกสารต่างๆตอนนี้รีบทักหาเราก่อนเลยครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะลองดูในเรื่องของรายละเอียดที่อยู่ด้านในครับแล้วก็รอบๆตัวรถรอบๆคันของเราสำหรับคันนี้อย่าเพิ่งปิดคลิปไปเดี๋ยวดูกันต่อได้เลย รถกระบะแบบนี้นะครับอย่างแรกที่ดูนั่นก็คือยางของเรานั่นเองครับยางของเรามาในขนาด 17 นิ้วครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะยึดเกาะถนนได้อย่างดีเยี่ยมล้อแม็ก two-tone สวยงามถัดมาด้านนี้นะครับเราก็จะเป็นนี่ฮะกระจกข้างแบบโครเมียมแล้วก็มีไฟนะด้านข้างต่อเนื่องกันมาเลยทีเดียวด้ามจับโครเมียมนะครับพร้อมกับนี่คำว่า All New Triton ครับด้านบนเนี่ยเรามีเป็นตัวคิ้วบังแดดด้วยถัดมาครับต่อเนื่องเลยนะฮะวันนี้เนี่ยนอกเหนือจากสีสันที่หลายคนชื่นชอบแล้วยังมีขนาดนะครับหรือว่าแคปด้านหลังเนี่ยที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยใครที่สนใจนะฮะที่อยากจะมาดูว่าความยิ่งใหญ่นี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในได้เลยครับเพราะว่าไม่ว่าคุณจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าขนของแคมปิ้งเดินทางรับรองว่าคันนี้ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์แน่นอน เอาละครับและนี่คือความยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็ความโล่งความสบายของรถคันนี้ครับไม่ได้ดีแต่ขนของแต่ว่าคนนั่งก็ยังสามารถที่จะนั่งสบายๆด้วยแค่เปิดประตูขึ้นมาแบบนี้เนี่ยโอ้โหก็เย็นแล้วนะครับทีนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูระบบด้านในกันดีกว่าครับว่านอกเหนือจากที่จะเปิดได้ทั้งสองด้านแล้วก็ห้องโดยสารด้านหลังก็ยังกว้างสบายครับมีระบบอะไรที่อยู่ด้านในกันบ้างตามเข้าไปดูเลยครับ ต่อเนื่องกันเลยนะครับกับด้านในตัวรถของเราครับนอกเหนือจากจะกว้างขวางแล้วนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยอากาศร้อนๆบ้านเราสบายใจหายห่วงครับว่าแอร์ยังเย็นสบายเหมือนเดิมครับทีนี้ครับมาดูดีไซน์กันบ้างดีกว่าครับเริ่มต้นเลยทีเดียวกับระบบความบันเทิงของเรานะเราจะมีเป็นหน้าจอนะครับรองรับทั้งในรูปแบบของการฟังวิทยุเชื่อมต่อบลูทูธครับ CD VCD ต่างๆหรือว่าคุณจะเชื่อมต่อเป็นแบบ USB แล้วก็ช่องของ HDMI ก็รองรับด้วยเช่นเดียวกันครับในการปรับอุณหภูมินะครับแล้วก็ความแรงของแอร์นะฮะความแรงของพัดลมครับสามารถที่จะควบคุมได้บริเวณด้านหน้าเลยทีเดียวถัดมาครับด้านล่างของเราครับมาในรูปแบบของเกียร์ทั้ง6 speed ครับขับมันขับสนุกแน่นอนคันนี้ครับไมล์อยู่ที่ 60,000 กว่าๆเท่านั้นเองไมล์น้อยมากๆแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกับช่องเก็บของต่างๆกันบ้างดีกว่านะครับเริ่มต้นเลยทีเดียวอ่ะนี่ครับด้านข้างครับอันนั้นแน่ เรามี book service ให้ด้วย คันนี้เนี่ยเห็นว่าเข้าศูนย์ตลอดนะครับ มี book service ให้บริการแบบนี้ก็มั่นใจหายห่วงไปได้ถึงประมาณ 50% เลยด้วยครับ ถัดมานะครับในเรื่องของความปลอดภัยครับ คันนี้เนี่ยมาพร้อมกับแอร์แบ็กคู่หน้าครับ รวมไปถึงนะครับ ใครที่อยากจะฟังเพลง อยากจะควบคุมนะครับเสียงต่างๆในรถเนี่ยก็สามารถควบคุมได้ผ่านพวงมาลัยของเราในรูปแบบของ multifunction แล้วก็ยังมีช่องเก็บของอีกเยอะแยะมากมายนะไม่ว่าจะเป็นนี่ฮะแว่นตาครับหรือว่าจะเป็นการเปิดปิดไฟต่างๆครับสามารถที่จะเลือกได้ว่าด้านซ้ายหรือว่าด้านขวานะครับได้แบบตามสบายเลยทีเดียว ทีนี้นะครับก็จะมีม่านบังแดดนะครับอยู่ทั้งสองฝั่ง คุณผู้ชมดูดิฮะยังใหม่อยู่เลยครับรับรองว่าใครที่ได้คันนี้ไปเนี่ยเหมือนออกรถใหม่ๆนะครับออกจากศูนย์เลยด้วยเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดูแลการบริการ book service ครับแล้วก็ สิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยครบถ้วนเลยด้วยครับทีนี้ครับอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญมากๆเลยครับสำหรับใครที่ขับกระบะเนี่ยขับทางไกลนะฮะกลัวว่าจะเมื่อยครับไม่ต้องห่วงครับสำหรับการออกแบบของคันนี้ครับเบาะนะไม่ว่าจะเป็นคนขับหรือว่าคนนั่งด้านข้างโอ้โหใหญ่มากแล้วก็สบายมากรองรับทุกสรีระเลยทีเดียวครับถัดมานะครับใครที่อยู่บริเวณห้องด้านหลังนะครับกับห้องโดยสารหรือว่าแคปด้านหลังของเราก็ยังมีนะในช่องของ USB ต่างๆคอยให้บริการด้วยครับใครอยากจะชาร์จแบตนะหรือว่าอยากจะเพิ่มเติมในเรื่องของความบันเทิงต่างๆก็สามารถที่จะเสียบด้านหลังได้เช่นเดียวกันครับช่องเก็บของเบรกมือนะครับยังใหม่เอี่ยมเลยด้วยเอาล่ะถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับต้องรีบมาจับจองเป็นเจ้าของนะผมบอกเลยครับว่าคันนี้ในราคา 479,000 บาท ผ่อนแค่เดือนละประมาณ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง คุ้มมากๆ คุ้มสุดๆเลยครับ รีบมาจองเป็นเจ้าของเอาไว้ รับรองว่าคันนี้เนี่ยต่อยอดอาชีพคุณได้อีกเยอะเลยทีเดียว เอาละครับ นอกเหนือจากความยิ่งใหญ่บริเวณด้านหน้านะครับ แล้วก็บริเวณห้องด้านในแล้วเนี่ย ต้องบอกเลยครับว่าใครที่สนใจนะที่อยากจะไว้บรรทุกขนของด้านหลังเนี่ยก็คุ้มอย่างแน่นอน เพราะว่ายิ่งใหญ่เหมือนกันเลย ถัดมานะครับ ด้านหลังของเราสังเกตดีๆ เรามีไฟเบรกที่ 3 นะครับ แล้วก็ยังมีเป็นกล้องมองหลังครับบริเวณด้ามจับโครเมียมของเราเท่ๆแบบนี้นั่นเองครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยผ่อนแค่เดือนละ 9,000 กว่าบาทเท่านั้น ใครสนใจต้องรีบติดต่อหาเราเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอกสาร บางคนบอกว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยไม่มีสลิปเงินเดือนต้องทำยังไง โทรหาเราก่อนได้เลยครับที่ 0969911444 หรือ 0969911666 ครับ หรือว่าจะแชทมาคุยกับเราก็ได้เช่นเดียวกันที่ Facebook กับวชิรยนต์รถมือ 2 แอดไลน์หาเราได้นะครับที่ @วชิระยนต์มี TikTok ด้วย แล้วก็ช่องทาง YouTube ของเราเนี่ยแหละ ชื่นชอบคันไหนก็รีบแคปหน้าจอเอาไว้ หรือว่ากดติดตามกด Subscribe เอาไว้ได้เลยนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดรถดีๆ รถเด็ดๆ ราคาถูกๆของเราจาก Wachirayont นั่นเองครับ แล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยครับ รับรองว่าเราดูแลให้อย่างเต็มที่รถทุกคันผ่านการฆ่าเชื้อมาแล้วเรียบร้อย ใครที่อยากจะมาสัมผัสแน่หรือว่าอยากจะลอง test drive กับรถของเราแบบคันจริง ๆ ครับ เดินทางมาได้เลยนะครับ ที่โชว์รูมของ Wachirayont แจ้งวัฒนะหลักสี่ครับ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มครับ แวะเวียนมาเจอกับเราได้เลยครับ รับรองว่าคุณจะได้ทั้งความประทับใจแล้วก็รถดีคุณภาพดีกลับไปอย่างแน่นอนครับ เอาเป็นว่าคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะมีอะไรมาฝากกันต่อนะครับ หรือว่าใครที่อยากจะให้แนะนำรถคันไหน รีวิวรถรุ่นไหนก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้บริเวณด้านล่างเลยครับ เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่ามีคันไหนที่น่าสนใจอีก เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ